I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แดนแอชเวิร์ธหวังดึงเด็กเก่าแมนยูชั่งใจจีบเฟอร์กูสันเสริมแนวรุกล่าสุดนะครับมีรายงานว่าแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้เขากำลังชั่งใจนะครับว่าจะเข้าหาอีแวนเฟอร์กูสันกองหน้าตัวหลักของสโมสรไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่แรสมุสฮอยลุนกองหน้าตัวหลักมีปัญหาอาการบาดเจ็บในช่วง pre-season ส่งผลให้กองหน้าชาวเดนมาร์กจะพลาดช่วยงานช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า และที่ผ่านมาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกโยงว่าพวกเขาอาจมองหากองหน้าตัวใหม่เพิ่มอีกรายในช่วงซัมเมอร์นี้ถึงแม้ว่าจะได้โจชัวเซิร์กซีเข้ามาเสริมทัพแล้วก็ตามโดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากเดลี่สตาร์ได้เปิดเผยว่าตอนนี้แดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของปีศาจแดงกำลังพิจารณาในการออกล่าตัวอีแวนเฟอร์กูสันวัย สิบเก้า ปีโดยปัจจัยสำคัญของดีลนี้มาจากแดนแอชเวิร์ธนะครับผู้อำนวยการกีฬาป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจหอกทีมชาติไอร์แลนด์เป็นอย่างมากกันนั้นการแข่งขันอาจจะดุเดือดนะครับเพราะรายงานได้ระบุว่าในเวลานี้เชลซีก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรนะครับที่กำลังมองถึงความเป็นไปได้ในการเข้าหาเฟอร์กูสันเช่นเดียวกันแม้ทีมดังจากลอนดอนเพิ่งเสริมทัพชุดใหญ่นะครับแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีท่าอยู่เพียงแค่เท่านี้โดยสื่อประเมินว่าไบรตันต้องการค่าตัวของเฟอร์กูสันประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับทำให้ทีมปีศาจแดงต้องนำเงื่อนไขดังกล่าวมาพิจารณาเป็นการภายในเสียก่อนซึ่งทางด้านอีแวนโฟกุสันได้รับคำชื่นชมจากผลงานส่วนตัวนะครับแต่ซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ กองหน้าวัย สิบเก้า ปีรายนี้ต้องพบกับปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานนะครับจนไม่สามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่องส่วนยอดรวมในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโฟกุสันลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบหก เกมแต่ยิงไปได้เพียง หก ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์เท่านั้นหลังจากที่เจ้าตัวเริ่มต้นฤดูกาลด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมนะครับในการทำแฮตทริกหลังจากนั้นฟอร์มก็ดู drop ลงไปอย่างชัดเจนนะครับสำหรับอีแวนโฟกูสันแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรทีมปีศาจแดงของเราควรที่จะซื้อกองหน้าเพิ่มหรือไม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับไม่หยุดแค่นี้แมนยูเข้าหาเลกิลอนเพิ่มตัวเลือกแบ็กซ้ายหลังตัวหลักของทีมยังไม่หายเดี้ยงล่าสุดนะครับสกายสปอร์ตสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีได้ออกมารายงานว่าในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อหาทางท็อตแนมฮอสเปอร์อีกครั้งเพื่อสอบถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับเซคิโอเลกิลอนแบ็กซ้ายชาวสเปนมาร่วมทีมเป็นรอบที่ส อง ซึ่งเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าเซคิโอ เลกิลอนไม่อยู่ในแผนการทำทีมของปอสเตโคกรูในซีซั่นนี้นะครับและท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็พร้อมที่จะขายนักเตะออกจากทีมเช่นเดียวกันโดยดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ถูกปล่อยยืมตัวให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงครึ่งแรกของซีซั่นที่แล้วก่อนที่นักเตะจะย้ายไปอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดแบบยืมตัวเช่นเดียวกันนะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมในขณะเดียวกันในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังขาดตัวเลือกแบ็กซ้ายนะครับเมื่อมีรายงานว่าลุคชอและไตเรลมาลาเซียที่เจ็บยาวในช่วงฤดูกาลที่แล้วนะครับและตอนนี้ก็ยังคงเจ็บอยู่เจ็บต่อไม่มีวี่แววกลับมาลงสนามได้ทำให้ทีมต้องขาดแบ็กซ้ายตัวหลักในทีมทั้งหมดซึ่งในเวลานี้เหลือเพียงแค่แฮร์รี่อาร์มัตแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีที่ดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เท่านั้นแม้ว่าทีมปีศาจแดงเพิ่งได้ตัวมัสราอุยที่เล่นแบ็กซ้ายได้นะครับแต่ตำแหน่งที่นักเตะถนัดก็คือแบ็กขวาที่จะคอยสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกับดิอีโกดาโลเนื่องจากทีมปีศาจแดงได้ปล่อยอารอนวานบิซาก้าไปร่วมทีมเวสต์แฮมแล้วโดยเซคิโอเรกิลอนเป็นเด็กปั้นของเรอัลมาดริดนะครับโดยนักเตะเข้าร่วมสโมสรตั้งแต่อายุได้เก้าขวบและได้ใช้เวลาที่นั่นนานถึงสิบห้าปีนะครับก่อนที่จะย้ายไปสเปอร์แบบถาวรในปี สองพันยี่สิบ โดยรายงานของสกายสปอร์ตได้ระบุว่าในตอนนี้เอริกเทนฮากได้แจ้งไปยังบอร์ดบริหารของทีมแล้วนะครับว่าเขาต้องการเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายเพิ่มหนึ่งคนในช่วงซัมเมอร์นี้และชื่อของเลกิลอนเป็นรายชื่อที่เอริกเทนฮากสนใจนะครับเนื่องจากนักเตะมีค่าตัวไม่แพงมากนะสามารถปิดดีลได้ไม่เกินเก้าล้านยูโรและที่สำคัญนะครับเซกิโอเลกิลอนเคยเล่นให้กับทีมปีศาจแดงมาแล้วทำให้ไม่ต้องปรับตัวมากนักนะครับสามารถลงสนามพร้อมใช้งานได้ทันทีดูแล้วยังไงก็ต้องเสริมนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมเราเพราะถ้าจะไปหวังรอลุคชอและมาเลเซียหายจากอาการบาดเจ็บน่าจะเป็นตำแหน่งที่มีปัญหามากที่สุดแบบฤดูกาลที่แล้วอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายทำให้ต้องโยกนักเตะหลายคนนะครับไปเล่นแทนตำแหน่งนี้ซึ่งผลลัพธ์มันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามันไม่ work และที่สำคัญนะครับเซกิโอเลกิลอนนักเตะคนนี้มีใจให้กับทีมปีศาจแดงของเราอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับกาเซมิโร่อยู่หรือไปเอริกเทนฮากตอบสื่อชัดเจนแล้วล่าสุดนะครับเอริกเทนฮากนายใหญ่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาระบุถึงอนาคตของคาเซมิโร่อย่างชัดเจนแล้วหลังจากจบเกมคอมมูนิตี้ชิลด์นัดแพ้การดวลจุดโทษต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาโดยกาเซมิโร่กองกลางทีมชาติบราซิลเป็นหนึ่งในขุนพลทีมปีศาจแดงนะครับที่ถูกลืออย่างหนักนะครับว่านักเตะจะโดนโละออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากซีซั่นก่อนนะครับเขามีฟอร์มที่ย่ำแย่แถมประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งโดยเท่าที่ผ่านมานะครับอดีตสตาร์เรอัลมาดริดโดนโยงกับทีมในซาอุดิอาระเบียแต่ข่าวข่าวไม่มีความชัดเจนนะครับกระทั่งในเกมบู๊กับทีมร่วมเมืองที่เวมบลีย์นะครับกาเซมิโร่ได้อยู่ในสนามตลอด เก้าสิบ นาที ก่อนที่เอริกเทนฮากจะตอบคำถามกับสื่อนะครับถึงอนาคตของเขาคาเซมิโร่หรือผมไม่คิดว่ามันเกี่ยวอะไรกับระบบเขาฟิตมากในตอนนี้นับตั้งแต่เริ่มเกม pre-season พวกเราทำงานกันเป็นทีมและมันทำให้กาเซมิโร่เล่นได้ง่ายขึ้นเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วและเขามีทักษะที่ดีเขาจะเป็นคนที่สำคัญในทีมของเรากุนซือชาวดัตช์เอ่ยถึงกองกลางวัย สามสิบสอง ปีผมไม่เห็นสัญญาณอะไรเลยนะว่าเขาจะไม่อยู่ต่อและเราก็แฮปปี้ที่เขาได้อยู่ต่อเอริกเทนฮากระบุไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับยังอุบไตโดนถามถึงดิวเดริกมัสราอุยโดยเอริกเทนฮากยังอุบเงียบนะครับหลังจากถูกถามว่าข่าวข่าวอัปเดตดิวของมัตไทเดริกและมัสราอุยแต่ยอมรับนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีปัญหาแนวรับที่ต้องแก้ไขโดยทีมปีศาจแดงคว้าตัวเรนี่โยโรเข้ามาเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยก่อนหน้านี้แต่เขาดันต้องเจออาการบาดเจ็บบริเวณเท้านะครับระหว่างเกม pre-season ซึ่งจะทำให้นักเตะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลาถึง สาม เดือน โดยการเดินหน้าเสริมแนวรับยังคงดำเนินต่อไปนะครับและมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงกับบาเยิร์นมิวนิกในการเซ็นสัญญากับมัตไทเดริกและมัสราอุยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อถูกถามถึงดิวของทั้งคู่เอริกเทนฮากได้ตอบว่าไม่ผมยังให้ข่าวอะไรเพิ่มเติมไม่ได้เมื่อเรามีข่าวอะไรเราจะประกาศให้ทราบจนกว่าจะถึงเวลานั้นเราจะต้องทำงานกับขุมกำลังที่มีอยู่อย่างไรก็ตามนะครับกุนซือชาวดัตช์วัย ห้าสิบสี่ ปียอมรับนะครับว่าแนวรับของเขาซึ่งต้องถังลิซานโดมาร์ติเนสลงไปเล่นในแบ็กซ้ายจำเป็นในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ยังคงต้องการปรับปรุงอีกมากในตำแหน่งแบ็กซ้ายชัดเจนว่าเรามีปัญหาในแนวรับและเราต้องปรับปรุงนักเตะต้องทำงานหนักเพื่อให้พร้อมลงเล่นและทีมงานก็ต้องทำงานหนักด้วยเช่นกันการทำงานร่วมกันควรเป็นการทำงานร่วมกันที่ดีระหว่างนักเตะที่พร้อมลงเล่นเอริกเทนฮากกล่าวเสริมและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ